สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับ
สวัสดีครับ
วันนี้กลับมาอยู่ผม imochy อีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับคุณมาร์คเรียบร้อยวันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวประสบการณ์การใช้งาน
ครับผม
iPad Pro M4 ตัวนี้กันนะครับ ตัวนี้เป็นของคุณมาร์คซื้อใช้งานเองเลย
ใช่
ต้องบอกว่าคลิปนี้เราจะไม่พูดถึงเรื่องสเปคแล้ว สเปคคุณไปเปิดใน Google มันเป๊ะกว่าอยู่แล้วนะครับ แต่วันนี้จะพูดถึงเรื่องของการใช้งานเลยดีกว่า ว่าเป็นยังไง คุณมาร์คเนี่ยซื้อมาเนี่ยด้วยเหตุผลอะไร แล้วซื้อมาด้วยโปรอะไร รวมไปถึงการใช้งานทั่วไปที่เดี๋ยวผมจะถามคุณมาร์คว่าเคใช้การใช้งานเบื้องต้นเป็นอะไรยังไงนะครับ ซึ่งผมอ่ะก็ได้ทำข้อมูลมาบ้างเล็กน้อยแล้ว
อืม
นะครับแล้วก็ผมเนี่ยก็คือใช้ iPad เคยใช้ iPad Pro มาก่อน แต่ว่าผมเป็น Pro M1
ครับ
ก็เลยจะถามว่าPro M4 เนี่ยมันมีความแตกต่างอะไรบ้างอย่างจอ OLED หรืออะไรอย่างเงี้ยมันมีความแตกต่างมากน้อยแค่ไหนเผื่อบางคนอยากจะได้ เพราะว่าเมื่อกี้เราไปกินข้าวมาก็มีพี่ในร้านที่เขาแบบเอ้ยว่าจะซื้ออยู่พอดี
อ่าใช
อะไรประมาณนี้นะครับเริ่มก่อนเลยว่าตัวเนี้ยคุณมาร์คได้มายังไงราคาเท่าไหร่
่ ใช่ครับ ตัวเนี้ยคือผมได้มาในโปร Back to School ครับผมก็คือได้มา 34,900 มั้งถ้าจำไม่ผิดคร่าวๆประมาณนี้ก็คือ drop ลงจากตัวราคาเต็มอ่ะถ้าตัว iPad เปล่าๆอ่ะเกือบประมาณ 40,000 แล้วก็บวกปากกาไปอีกมันก็จะเป็นประมาณแบบ43,000กว่าหรือ44,000ประมาณนั้น
อ่าฮะ
คร่าวๆนะครับอันนี้ผมไม่ได้เป๊ะ349อ่ะประมาณเนี้ยได้
อืม
ปากกามาด้วยเลย
อ่า
ก็คือได้ครบ
จากที่เมื่อก่อนเราซื้อแค่ iPad อย่างเดียว ต้องซื้อปากกาแยก อันนี้มันเป็นโปร
ใช่
Back to School
ใช่
ก็จะได้ปากกามาด้วย
ได้ทั้งปากกาได้ทั้งราคาพิเศษ
โอ
อ่าแล้วตอนแรกอ่ะคืออันเนี้ยผมบอกก่อนเลยผมอ่ะชั่งใจว่าผมจะเอาตัวแอร์ดีไหมเพราะว่าการใช้งานของผมอ่ะมันไม่ได้หนักมากก็เลยแบบมองตัวแอร์ไว้ตอนแรกแต่ทีเนี้ยพอมาดูเรื่องส่วนลดกับของแถมปรากฏว่าตัวโปรดันคุ้มกว่าเหมือนกับว่าผมซื้อตัวแอร์มาอย่างเงี้ยครับ
้ อืม
ผมก็จะได้ราคาตัวแอร์เหมือนหน้าคล้ายๆหน้าช็อปบวกกับปากกาได้ปากกาฟรีประมาณนั้น
อืม
อาจจะถูกกว่าสักพันหนึ่งมั้งอาจจะคร่าวๆอะจำได้ว่ามันหนีห่างกับในช็อปอะน้อยแต่ได้ของแถมมาแต่ตัวเนี้ยมันดันราคาลงมาพอสมควรน่าจะ5,000หรือ4,000อย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
แล้วก็บวกปากกามาอีกผมก็เลยว่าเอ้ยตัวเนี้ยคุ้มกว่าประมาณนี้ครับ
ก็เลยเลือกเป็นตัวโปร
ใช่ใช่
แล้วก็แบบไหนๆก็ซื้อแล้วก็ซื้อเป็นตัวใหม่ไปเลย
ใช่ก็เลยแบบอ่ะไหนๆก็จะซื้อแล้วก็ซื้อไปเลยให้มันสุดไปเลย
อืมซึ่งก็ถ้าเกิดว่าคนจะซื้อก็แนะนำว่าถ้ารอช่วง Black Friday หรือว่าพวก Back to School ก็จะแบบคุ้มมาก
ใช่ก็จะคุ้มคุ้มแบบคุ้มเลย
เพราะว่าราคามือหนึ่งมันก็ประมาณ40,000 30,000ปลาย40,000ประมาณนั้น
ใช่
ซึ่งราคาก็แอบสูง
สูงใช่
เพราะว่าถ้าเทียบกับว่า iPad อ่ะคือต้องอยู่ที่ว่าคุณเอา iPad ไปทำอะไร
ใช่ครับ
ถ้าเอาไปเรียนเฉยๆหรือไปดูหนังฟังเพลงเฉยๆก็อาจจะมองว่าไม่คุ้มคืออันนี้ก็บอกว่าในมุมส่วนตัวของเรา รู้สึกว่า40,000แล้วเอามาดูหนังเฉยๆส่วนตัวคิดว่าไม่คุ้มนะ
ใช่ใช่
คุณมาร์คเนี่ยซื้อ iPad Pro มาเนี่ยเอาไปใช้ทำงานอะไรบ้าง เอาไปใช้ทำอะไรบ้าง
คือหลักๆตอนเนี้ยแรกๆมาที่ได้มาผมจะตัด CapCut บ่อย
อืม
ก็คือเอามาตัดตัดตัดก็คือโอ้โห เหลือเฟือมากเรื่องร้อนเรื่องอะไรอ่ะไม่ต้องพูดถึงไม่มี
อืม
เพราะมันแบบเหมือนดึง performance ออกมานิดเดียวอ่ะมันเลยยังไม่ทันร้อนอย่างเงี้ยครับ
อ่า อืม
ที่เหลือผมก็ drop ลงมาละถ้าเรื่องการใช้งานแบบที่ใช้ทำงานอ่ะนะ
อ่าฮะ
ก็จะ drop ลงมาก็คือแบบใช้ multitask อะไรอย่างเงี้ยที่แบบเป็นคล้ายๆกับของ Windows อะคุณ
อ่าเข้าใจเข้าใจเคยใช้ก็คือแบบว่าแบ่งหลายหน้าต่างอะไรเงี้ย
อ่า ครับผม ใช่ใช่ใช่แบบ 3-4อัน5อันอย่างเงี้ย
อ่า อ่าฮะ
พอมาแบบแยกหน้าต่างเยอะๆอย่างเงี้ยรู้สึกว่าไม่มีปัญหาอะไรเลยก็คือแบบมันแรงเหลือเฟือสุดๆไปเลย
ใช่ เพราะว่าเรื่องของ multitask ขนาด iPad Air ที่เป็น Air 4 ที่ของแม่ผมอะใช้ก็ไม่มีปัญหาอะไร
ที่เป็นชิปเป็น อืม
แบ่งหน้าตรงหน้าต่างอะไรเงี้ยคือมัน iPad มันเหลืออยู่แล้วอะ
ใช่
เออมันอยู่ที่ว่าไอ้ที่ iOS เขาจะทำมาให้เราใช้ตอนไหนในเมื่อก่อนแต่ปัจจุบันคือทำมาแล้วก็สามารถทำ
ใช่
multitask ได้อะไรเงี้ยแล้วก็รวมไปถึงว่าของคุณมาร์คเนี่ยก็คือทำงาน media ก็จะมีใช้ CapCut เนาะแล้วตัด CapCut คือเป็น
ใช่ครับ
Footage Full HD หรือ 4K
คือแล้วแต่ผสมแบบบางทีแบบหลังๆบางโอกาสอะก็คือ
ผสม
4K ซะส่วนใหญ่
แต่ว่าก็เป็น
อ่า
4K แบบไม่ได้ยาว 10 นาทีป่ะ
ประมาณ10นาที10นาทีกว่าประมาณนี้หรือแบบถ้าเป็นไฟล์หนักๆเลยก็คือมาจาก
อืม
Osmo Pocket ครับผม
อ๋อ
อันนั้นก็จะใช้ประมาณ 2.7K
อืมอืมอืม
เป็นหลักจะไม่ถึง4
ก็เหมือนที่เราถ่ายอยู่ตอนนี้
ใช่ครับ
ซึ่งต้องบอกว่าคือ iPad อะเอาไปใช้ในการตัดต่อคือมันลื่นอยู่แล้ว คือต้องบอกว่าระบบ OS ของ
ใช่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 
Apple อะ iPhone iPad Mac คือมันทำงานเรื่องของ media สายงาน media เราอะแม่งคือตอบโจทย์มากนะ
ตอบโจทย์มากใช่
เออคืออะถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากซื้อ Adobe คุณมาใช้ CapCut ก็ตอบโจทย์แต่ผมว่าปัจจุบัน
ใช่ครับ
CapCut ฟรีมันผมว่ามันก็อาจจะฟังก์ชันน้อยไปแหละ
อืม
ก็ควรที่จะเสียเงินนะเนาะสมมติว่าเราเสียเงินนะไม่ว่าจะเป็น Adobe หรือ CapCut คือมันทำงานร่วมกันได้ดีอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ซึ่งเดี๋ยวเรื่องของสายงานเดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากการใช้งานทั่วไปก่อนแล้วกันโซเชียลมีเดียโซเชียลมีเดียเนี่ยใช้งานอ่ะเป็นไงบ้างพวกเล่น Facebook Instagram TikTok อะไรเงี้ย
คือมันก็ดีมันทำได้ดีอยู่แล้วแล้วก็ด้วยความที่มันเป็น Pro Refresh Rate ใช่ไหมครับ
120 เฮิร์ตซ์
ใช่มันก็ลื่นตาตามปกติของมันเลยแต่ก็ตามด้วยความที่แบบว่าด้วยความเป็น iPad อะเนาะ
อืม
มันยังไม่ใช่เต็มหน้าจอในหลายๆแอปอันเนี้ยก็ยังเป็นเรื่องที่แบบน่าหงุดหงิดอยู่เหมือนเดิม
อ่า ใช่
อืมสำหรับผม
ก็ต่อให้ยังเป็น iPad M4 ตัวใหม่ล่าสุดก็มันอยู่ที่แอปอ่ะผู้พัฒนาแอปเขายังไม่ยอมทำเป็นแอปแยก
อ่า
iPad มา
อ่าใช่ครับ
ก็แบบอาจจะหงุดหงิดหน่อย
ใช่มันแบบจอเล็ก
อืม
อะไรเงี้ยหรือแบบขยายออกมาก็ยังเหลือขอบดำอะไรเงี้ยน่าหงุดหงิด
อ่า ก็แต่ว่าเรื่องของความลื่นไหลไงมันหายห่วงอยู่แล้วแหละ
ใช่หายห่วงอยู่แล้ว
คือความลื่นไหลสำหรับ Apple รุ่นใหม่ๆอ่ะมันจริงๆเราไม่ต้องมาพูดถึงก็ได้มันลื่นอยู่แล้วเออเรื่องของความลื่นไหลนะทีนี้เรื่องของการดูหนังฟังเพลง
ใช่ อ๋อ
อันเนี้ยน่าจะมีส่วนเพราะว่าบางคนอาจจะใช้ iPad ในการเปิดเพลงหรือว่าใช้ในการดูหนังซะส่วนมาก
ครับ
ตรงนี้เป็นไงบ้าง
คือด้วยความที่ว่าเจ้าตัวเนี้ยมันเป็นตัว OLED แล้วเนาะมันก็จะแบบพอมันดำอ่ะมันดำเลย
ดำสนิทอืม
ใช่แล้วด้วยความที่ ผมกับคุณซ้งอย่างเงี้ยเรียนด้าน media มาหรือแบบทำงานด้าน media มาอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยรู้สึก enjoy กับความที่แบบว่าเห็นภาพที่แบบละเอียดกว่า
มันละเอียด
มันละเอียดกว่า
ดำก็ดำสนิทสีอะไรเงี้ยมันก็แบบทำออกมาได้แบบสีที่ดี
ใช่
มากกว่าจอ LED ทั่วไป
ใช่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 หรืออย่างผมตอนเนี้ยผมไม่ได้มีแค่เครื่องนี้เครื่องเดียวผมมี Air 4ด้วย
อืม
พอเทียบกันปุ๊บอะคือต่างต่างมากต่างเลยรู้สึกว่าแบบโอเคมากที่ได้ซื้อมา
อืม
ถูกใจสายเราแล้วทีเนี้ยพอมาด้านนี้ใช่ไหมมันก็มีอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องเสียง
อืม
ตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าเหมือนมันบางขึ้นบางขึ้นแบบบางขึ้นชิบหายเลย
เครื่องบางลง
ใช่มันบางลงแล้วมันบางทีอะผมเปิดเพลงใช่ไหมหรือเปิดแบบ media ที่มันดังขึ้นมาหน่อยแอบรู้สึกว่ามันสะเทือนเยอะไปหน่อยด้วยความที่มันบาง
อืม โอ้ตัว iPad สะเทือนเลย
ใช่มัน
แต่ว่าลำโพงก็ยังเป็น4ตัวเหมือนเดิมบน2 ล่าง2เนาะแล้วเสียงมันดังขึ้นไหมแต่
ใช่ ใช่ใช่ใช่ เสียงมันดังขึ้นไหมเสียงมันดังนะแต่ว่าเหมือนกับพอลำโพงมันดีอะไรมันดีอ่ะมันก็แบบเหมือนกับมันอัดอ่ะพอมันอัดเยอะๆเยอะๆกับ body ที่มันเล็กอ่ะมันก็แอบแบบสะท้านมาถึงมือหรืออะไรเงี้ย
รู้สึก รู้สึกกลัวมันพังเหมือนแบบอาจจะแอบกองแกง
อืม
แต่ว่ามันไม่ได้กองแกงเพราะว่ามันบาง
ก็ด้วย
มันสั่นเพราะว่ามันบางมันไม่ได้สั่นเพราะว่ากองแกง
ใช่ ใช่ใช่
แต่ว่าเนี่ยจากที่ผมดูตาเปล่าตอนเนี้ยคือแบบว่า
อ่ะ อ่ะคุณจง
มันบางจริงฮะมันบางกว่ารุ่นก่อนเยอะเลยเว้ยผมใช้ M1 มา M1 ยังไม่บางเท่าเนี้ย อันนี้แม่งบางมาก
ใช่มันบางมากมันแบบบางสุดๆเลย
ไอ้ที่มันบางจริงมันบางจริง
บางจนแบบตกใจเลยตอนที่ผมได้มาผมแบบโอ้โห
โห โห
บางจัดเลยอะ
ไอ้เหี้ยแม่งบางจริงไอ้สัตว์
ใช่ไหม
โอ้โหเอ้ยผมไม่คิดว่ามันจะบางขนาดนี้เว้ยอันนี้แบบ
ใช่มันแบบเซอร์ไพรส์เรื่องนี้เหมือนกันตอนที่ได้มาตอนแกะกล่องอะ
ไอ้เหี้ยคือพอร์ต Type C แม่งคือเหมือนติดแล้วอะ
ใช่มันแทบจะไม่มี
แม่ง
space ให้แล้ว
เข้าใจแล้วว่าทำไมลำโพงมันถึงสั่น
ใช่ใช่
เพราะว่ามันบางจริงครับโอ้แต่ว่าบางอย่างนี้นี่ก็เสี่ยงเรื่องของงอเหมือนกันนะ
ใช่แต่ว่าเหมือนเท่าที่ผมเห็นมานะของพวกต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาไปทดสอบอะเหมือนงอยากขึ้นซะงั้น
อืม
เหมือนเขาทำมาดีขึ้นนะครับ
ซื้อให้ดีก็ซื้อเคสดีๆใส่แล้วก็พยายามแบบว่าอย่าเอาอะไรไปทับมันดีกว่า
ใช่
นะครับยิ่ง
ใช่
เรื่องนี้ได้ ก็ต่อเมื่อคุณออนไลน์อยู่เท่านั้น
นึกว่าผีหลอกก็แบบว่าถ้าให้ดีก็ใส่เคสนาๆแล้วก็อย่าพยายามเอาอะไรไปวางทับผมมาเห็นชอบคนอะแบบเอา iPad วางปุ๊บแล้วก็เอาแก้วน้ำวางทับอะไรเงี้ย
อืม
ก็ถ้าให้ดีก็ไม่ควรก็คือเรื่องดูหนังฟังเพลงเนี่ยก็คือดีเลยถ้าใครแบบจะซื้อเป็นเรื่องของการดูหนังนะครับหรือทำงานด้านภาพแต่งภาพก็ดีหรือเกรดสีวิดีโอ colorist อะไรต่างๆอ่ะคือ M4 อ่ะ iPad Pro M4 มันตอบโจทย์อยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นจอ OLED นะครับถ้าเป็นตัวเก่าๆอย่าง M1 M2 M3 เนี่ยมันจะเป็น LED ซึ่ง LED อ่ะถ้าเกิดคนใช้ปกติก็อาจจะคิดว่ามันก็ดีอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าคุณได้มาลองใช้ OLED อ่ะมันดีกว่า LED แน่นอนอยู่แล้ว
ใช่ใช่
นะครับถึงแม้ว่าเราจะแยกด้วยตาเปล่าไม่ได้แต่ว่าผล test นะครับกับสเปคเนี่ยมันดีกว่าอยู่แล้วดังนั้นถ้าเกิดคุณจะซื้อ iPad อยู่แล้วอ่ะแล้วแบบว่างบไม่ใช่ปัญหานะครับแล้วแบบต้องการที่จะเอาไปดูหนังฟังเพลงหรือว่าทำงานด้านภาพด้านสีอ่ะตัว
อืม
iPad Pro M4 ก็แนะนำมากๆด้วยความเป็นจอ OLED แล้วก็ลำโพงเนี่ยนะครับลำโพงก็รู้สึกว่ายังเป็น4ตัวเหมือนเดิมแต่ว่าไม่แน่ใจว่าไส้ในปรับอะไรไหมแต่คิดว่าก็น่าจะ
อืม
ห่างกันไม่มาก เพราะว่าเรื่องของลำโพงอะ dynamic อะถ้าฟังจากหูอะมันค่อนข้างที่จะแยกยาก แต่ว่าก็เรื่องของเสียงอะแน่นอนว่าถ้าเป็นซีรีส์ Pro มัน 4 ตัวมันก็หึ่มอยู่แล้วแหละ
อันเนี้ยขอเสริมเลยก็คือเหมือนกับว่าตอนแรกอ่ะผมบ่นกับคุณซ้งอยู่ว่าเออเหมือนลำโพงมันดีไม่เท่าตัวเก่า
อืม
อ่าใช่ไหม
อืม
แล้วทีเนี้ยพอผมใช้มาสักพักหนึ่งเหมือนมัน burn
อืมอืม
เริ่ม burn ลำโพงเริ่มอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เฮ้ยดีนะ
อืม
มันดีกว่าที่คิดนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเออมิติมันมาครบ
อืม
มันมีมิติมีอะไรแล้วแบบบวกกับจอ OLED อย่างเงี้ย
อืม
โอ้โหดูหนังคือแบบที่สุด
คือฟินเลยแหละ
ไปเลยใช่
ฟินเลยสำหรับคนที่แบบอาจจะไม่อยากดูทีวีไง จอใหญ่เกินก็ดู
ใช่ครับใช่
บน iPad ใครที่ซื้อไปก็แนะนำว่าให้ burn ลำโพงก่อนนะครับ คือไม่ว่าจะเป็น
ครับ
iPad หรือว่าลำโพงมือถือเลยลำโพงอะไรก็ตามอ่ะควรจะ burn ก่อน ส่วน playlist burn ก็ไปหาดูใน YouTube ได้
ใช่
ก็จะมี playlist burn อยู่นะครับ
หรือไม่ก็ใช้ไปสักพักก็แหละ
เดี๋ยวมันก็ burn เองแต่ว่าก็ต้องใช้นะลำโพงอ่ะเปิดไว้ครึ่งนึงก็ได้แต่พยายามอย่าเปิดสุดเพราะ
อ่าใช่ ใช่ต้องใช้ ฟังเพลงบ่อย
ไม่งั้นมันจะแตกนะครับโอเคในเรื่องของดูหนังฟังเพลงก็โอเคผ่านนะครับ ทีนี้เล่นเกมบ้างไหม
ๆอู้เล่น
เป็นไงบ้าง
พอมาเครื่องเนี้ยเล่นแต่ว่าพอมาเครื่องเนี้ยผมจะเล่นเป็นตัวเกม Car X ตัวที่แม่งกินสเปคสุดๆเลย
แล้วเล่นผ่าน 5G หรือ Wi-Fi
เล่นผ่าน Wi-Fi
โอเคตัวนี้เป็น cellular ไหมหรือว่า Wi-Fi อย่างเดียว
ตัวนี้เป็น Wi-Fi อย่างเดียว
อ๋อตัวนี้เป็น Wi-Fi อย่างเดียวเล่นผ่าน
อ่า
Wi-Fi เป็นไงบ้างคนเรื่องของความร้อน
ร้อน
ความร้อนคือ
ร้อนมาก
มาร้อนเลย
มาร้อนเลยด้วยความบางใช่ใช่
ก็เพราะด้วยเครื่องมันบาง แล้วแรงชิปแรงด้วย
ใช่แต่ผมอะแอบรู้สึกว่ามันกระตุกไม่รู้ว่ากระตุกเพราะเน็ตหรืออะไรผมอะลองปรับแบบหลายๆ setting เลยก็ลื่นไหมลื่นแต่ก็ยังมีความแบบแอบกระตุกที่
กระตุกตอนร้อนร้อนแล้วแล้วค่อยกระตุกหรือว่าบางทีไม่ร้อนก็กระตุกเป็นเฉพาะตอนร้อน
ใช่ กระตุกร้อนร้อน
แสดงว่าน่าจะเป็นเรื่องความร้อนนะเพราะว่า
อืม
iPhone ก็ device ทุก device ถ้าร้อนแล้วกระตุกหมด แล้วแสงหน้าจอ drop
ไม่ drop
แต่ iPad แสงหน้าจอไม่ drop
ใช่อันนี้คือเล่น2
แต่
ชั่วโมงเลยนะ
อ่า
จังหนับเลย
เอออันนี้ก็ถือว่ายังโอเคนะ
อืม
คือร้อนกระตุก แต่ว่าหน้าจอไม่ drop เพราะว่าถ้าเป็น iPhone เมื่อก่อนมันก็แสงหน้าจอจะ drop ด้วยเพื่อ
ใช่ drop drop เลย
save ไอตัว body save CPU ให้มันระบายความร้อนได้ ซึ่งก็ถ้าเกิดว่าจะไปเล่นเกมนะ ผมว่าจะเรียกว่าไงดีอ่ะคือเรื่องของการระบายความร้อนก็สำคัญ แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเอาไปเล่นเกมทั่วไปที่ไม่ใช่เกม Triple A อย่างเช่น Genshin หรือเกมอะไรที่แบบอย่างเกมรถอะไรเงี้ยที่คุณมาร์คเล่นอ่ะ
อืม ครับ
ก็รู้สึกว่าน่าจะเล่นได้ปกติพวก ROV PUBG อย่างเงี้ย
คือเกมอื่นอ่ะมันดีนะแต่แค่ว่าเกมเนี้ยเหมือนมันใช้เน็ตเยอะด้วยไงมันก็เลยแบบเหมือนดึงทรัพยากรแบบสุดๆไปเลยมันก็เลยแบบทำให้กระตุกบ้างอะไรบ้างแต่ว่าผมมองว่าถ้าเป็นเกมอื่นนะชิป
อืม อือฮึ
M4 อ่ะกับการระบายความร้อนของเขาอ่ะมันก็ยังทำได้ดีที่แบบว่ามันไม่ได้แหลก
อ่า
อ่า
มันไม่ได้แหลก
เพราะว่าอย่างเล่น ROV มาอย่างเงี้ยแบบเล่นไป3-4ตา5ตาอย่างเงี้ยก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะร้อนหรือกระตุกเลย
อืม
แต่แค่ว่ากับการพอมาเป็นเกมอันเนี้ยที่มันแบบใช้เน็ตเยอะๆหรืออะไรเยอะๆอย่างเงี้ย
อืม
มันก็อาจจะมีบ้าง
อ่า
อืม ประมาณนั้น
แล้วด้วยความเป็นจอ OLED เนี่ยแอบเสียวจอ burn ไหม
ไม่เสียวจอ burn แต่ว่าแสบนิ้วนิดนึงบางที
รอมีถึงแสบนิ้วเลยเหรอ
มีแสบนิ้วไงเพราะว่าผมเล่นนาน
มัน อ๋อแล้วจอมันร้อนเนาะ
อ่าผม ใช่ใช่มันเครื่องบางด้วย
คือจอ OLED มันก็จะ มันจะพลังงานสูงกว่าจอ LED ก็ คือเรื่องจอ burn ผมก็ยังไม่แน่ใจว่าในตัว iPad อ่ะมัน burn ไหมแต่ว่าก็ด้วยความที่ถ้าเป็น
burn ไหมอ่า
Panel OLED แล้วกัน
อืม
ก็จะมีโอกาสที่จอถ้าเราเปิดอะไรค้างไว้นานๆ
ใช่
มันจะ burn ก็ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเปิดค้างไว้นานๆนะครับคือถ้าเกิดดูหนังอ่ะดูได้ไปเรื่อยเพราะว่าเฟรมมันเปลี่ยนมันมีการขยับของเม็ดพิกเซลอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดคุณเปิดภาพนิ่งภาพหนึ่งนานๆแล้วแบบเปิด
ครับ
2-3 ชั่วโมงอ่ะก็มีโอกาสเสี่ยงจอ burn นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยคนที่ใช้จอ OLED เนี่ยก็อาจจะต้องถนอมเรื่องจอหน่อยนะครับอาจจะเปิดค้างไว้นานๆไม่ได้หรืออาจจะไม่ค่อยถูกกับความร้อน
อืม
อาจจะต้องสำอางนิดนึงสำหรับคนใช้ iPad ที่เป็นจอ OLED นะครับแต่ถามว่ามัน burn เร็วขนาดนั้นมันก็ไม่ได้ burn เร็วขนาดนั้นหรอกแค่มันมีโอกาสเสี่ยงเฉยๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของจอแล้วก็การเล่นเกมเนาะทีนี้เรื่องของแบตเตอรี่
ครับ แบตเตอรี
ตัวนี้ก็ได้เป็น
่
fast charge มาแต่ว่าจำไม่ได้เดี๋ยวขึ้นมาให้นะครับว่ากี่วัตต์แต่ว่าแบตเตอรี่ในการใช้งานวันหนึ่งเนี่ยพอไหม
พอไหม
ถ้าเราไม่เล่นเกมถ้าเราแบบว่าโอเคเราเปิดทำเอกสารอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบมีตัดคลิปบ้างเพราะว่าถ้า render คลิปยังไงต้องพกสายชาร์จอยู่แล้วนะครับ
มันก็เกือบครบวันนะเพราะว่าอย่างผมอะผมทำงานงี้ใช่ไหมผมอะจะชอบเปิดหนังดูด้วย
อืม อืม
บางทีอะผมก็ขี้เกียจเข้าคอมผมก็ใช้ iPad แล้วก็เสียบ AirPods
อืม
มันก็อยู่ถึงเย็นนะ มันก็ยาวๆอยู่
เรื่องแบตเตอรี่ก็จริงๆผมว่าการใช้แบตเตอรี่กับ iPad เนี่ยยังไงก็พกสายชาร์จอยู่เลยแหละเพราะว่าผมว่าปัจจุบันทุกคนน่าจะพก
ยังไงก็พกอยู่แล้วแหละ
power bank มันก็สายชาร์จกันเป็นแบบเหมือนอวัยวะที่33แล้วอ่ะ
อืมใช่ใช่
คือถึงแม้ว่าโทรศัพท์จะเคลมว่าใช้งานได้วันหนึ่งอ่ะแต่ผมว่ามันคืออุปกรณ์พื้นฐานที่ควรมีติดตัว
มันคือสิ่งที่ซื้อประกันความสบายใจของเราอะ
ใช่สายชาร์จ power bank อะผมว่ามันน่าจะพกกันทุกคนอยู่แล้ว
อืม
นะครับดังนั้นอ่ะผมว่าเรื่องแบตเตอรี่อ่ะคือหายห่วงอยู่แล้วแล้วก็ใช้งานวันหนึ่งอ่ะมันไม่ต้องชาร์จบ่อยก็ถือว่าโอเคไม่ได้แบบว่า
ใช่ใช่ใช่
โอ้กูต้องมาชาร์จเที่ยงทีนึงเย็นทีนึงมันไม่ได้แบตไหลไม่ได้แบตหมดเร็วขนาดนั้น
ใช่ใช่ถ้าเราไม่ได้ใช้โหดแบบจนเครื่องร้อนนานๆนานๆนานแบบ burn แบตไปอะ
อ่า อืมอืม ถ้าเกิดว่าคุณทำเอกสารหรือว่าคุณแบบตอบแชทลูกค้าอะไรเงี้ยมันสบายอยู่แล้วครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณทำงาน
ครับ
media เราจะรู้กันดีว่ายังไงก็ต้องเสียบสายชาร์จอยู่แล้ว
ใช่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 
นะครับเรื่องแบตเตอรี่ก็โอเคทีนี้คำถามก็คือว่า iPad Pro M4 เนี่ยถ้าสำหรับนักเรียนนักศึกษาเนี่ยแนะนำไหม
ไม่
เพราะอะไร
ถ้าเป็นสายปกตินะที่ไม่ใช่มีเดียผมก็แนะนำไปแอร์มากกว่าแอร์อาจจะตอบโจทย์มากกว่าเพราะว่าเรื่องราคาเรื่องฟังก์ชันการใช้งานเพราะรู้สึกว่าตัว Pro อะมันเหลือเฟือเกินไป
อืม
มันรู้สึกว่ามันเกินการใช้งานเขาเกินไปสำหรับนักศึกษาปกติเผลอๆอ่ะบางคนอ่ะใช้แค่ Gen ก็ยังพอเลย
ใช่
ผมก็เลยมองว่าตัว Pro อ่ะให้มันเป็นสำหรับคนที่ใช้งานหนักๆจริงๆพวกเนี้ย
ถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษาก็เป็นนักเรียนด้านภาพยนตร์นิเทศ
อ่า ใช่
ที่มันได้ใช้แบบด้านมีเดียหรือว่า
ใช่ใช่ใช่ หรือแบบเอามาปั้นทีดีอ่ะพักหลังผมเห็น
วาดรูปอะไรก็ว่ากันไป
ใช่
ก็ผมก็เห็นด้วยกับมาร์กนะครับว่าถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษาโดยเฉพาะนักเรียนเนี่ยถ้าไม่ได้เรียนสายแบบผมไม่รู้ว่านักเรียนเดี๋ยวนี้มันมีสายอะไรมาแตกแขนงอาจจะสายวาดรูปหรืออะไรเงี้ย
อ่า ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดคุณได้ใช้ในการวาดรูปคุณใช้ iPad ในการวาดรูปหรือว่าคุณทำฟรีแลนซ์หาเงินวาดรูปอย่างเงี้ยiPad Pro M4 เนี่ยมันจะตอบโจทย์แต่ถ้าเกิดคุณเป็นนักเรียนนักศึกษาทั่วไปไม่ว่าจะเรียนสายวิทย์คณิตหรือคุณนักศึกษาเรียนแพทย์อย่างเงี้ยจริงๆ
อืม
Pro อ่ะถือว่าเหลือ เหลือเกินจนแบบ
เหลือเกิน
เหลือเกิน
ใช้คำว่าเหลือเกินเลย
จนคิดว่าไม่คุ้มเงินในการซื้อ
ใช่เสียดายเงิน
ไปซื้อ Air หรือถ้าคุณถ้าเกิดสมมติว่าคุณอยากใช้ Pro จริงเผื่อบางคนชอบ 120 เฮิร์ตซ์คุณไปซื้อตัวที่ถูกลงกว่านี้ก็ได้
อ่ะหรือผมให้อีกข้อหนึ่งสำหรับคนที่เงินเหลือแล้วต้องการเอามาดู entertainment โดยเฉพาะ
คือแบบเงิน
คนที่อยากได้
ไม่ใช่ปัญหา
ใช่แล้วอยากได้แบบอุ้ยผมอยากได้แบบภาพดำๆมาเลยพี่หรือภาพสวยๆ
อยากให้สุดอ่ะ เงินมันเหลือก็จัดได้แต่ถ้าเกิดว่าแบบเงินต้องคิดแล้วคิดอีกอ่ะก็อย่างที่เราได้แนะนำว่าจริงๆไม่จำเป็นเลยครับ
ใช่ ใช่ ไม่จำเป็นใช่
ยกเว้นว่าคุณได้ Black Friday แล้วคุณจะผ่อนอะไรก็ว่ากันไปแต่ถ้าซื้อราคาเต็มผมก็รู้สึกว่าไม่แนะนำเลย
อืม ใช่ถ้าได้ราคาเต็มอ่ะอันนี้ไม่แนะนำ
ใช่ถ้าไม่ใช่สายมีเดียหรือว่าคนที่ใช้ iPad ในการหาเงินวาดภาพหรืออะไรต่างๆนะ
อืม
นี่คือสำหรับนักเรียนนักศึกษาทีนี้สำหรับคนทำงานทั่วไป
โอ้โห ผมก็ยังใช้เกณฑ์เดิมอยู่ดีแหละ ถ้าคุณไม่ใช่คนที่ต้องใช้
อืม
iPad ตลอดเวลาหรือแบบใช้หนักๆหรือใช้มันจนคุ้มอ่ะ
อืม
ก็ยังไม่แนะนำให้มาตัวโปรอยู่ดีอ่ะแต่ผมก็ยังขอยึดตรงนี้ไว้ด้วยนะทั้งนักเรียนทั้งคนทำงานนะ
อืม
ก็คือถ้าคุณมีตังค์แล้วคุณอยากเสพ entertainment แบบสุดๆแบบอยากไปให้สุดทางยังไงก็ต้องโปรอยู่ดีแต่ถ้าคุณไม่ได้ใช้งานหนักมากคุณดูหนังคุณเอาพอสนุกคุณไม่ได้ซีเรียสว่ามันต้องดำแอร์ตอบโจทย์สุดเลยคุ้มค่าที่สุดก็คือแอร์
อืม ใช่คือสำหรับผมอ่ะก็คิดเหมือนกันว่าไอ้ iPad ในปี 2025 เนี่ยถ้าแม่งแบบพูดถึงว่า iPad ที่คุ้มที่สุดอ่ะดันไม่ใช่ iPad Pro
ครับ
แต่เป็น iPad Air
ถูกต้อง
เพราะ iPad Air ทำมาดีมากโดยเฉพาะ Air 5 Air 6
ใช่ทำมาดีจริงๆแล้วได้ชิป M คือมัน
พอมันเป็นใช่พอมันเป็นชิป
ก็คือโปรอ่ะ
M อ่ะมันขาดแค่หน้าจอที่เป็น 60 เฮิร์ตซ์
เอ้ย120
อ่ะหมายถึงว่าแบบมันใช้เป็นจอ 60 เฮิร์ตซ์ไง
อ๋ออ๋อใช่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 
แล้วมันไม่ได้ให้ 120 คือส่วนตัวผมมีหลายคนบอกว่า Air แม่งควรให้ 120 มาแล้วแต่ส่วนตัวผมคิดว่าไม่นะผมคิดว่า Air อ่ะควรให้อย่างมากสุดคือ
อืม อืม
90 ไม่ควรให้ 120
ใช่
เพราะถ้าตราบใดก็ตามถ้า Air ให้ 120 มา Pro ขายไม่ออกผมบอกเลยว่า
อืม ยังไงก็ยากอ่ะยากเลย
ยังไงก็ขายไม่ออกถ้าขายราคาเดิมนะเราได้ 120อ่ะ
ใช่
Pro ขายไม่ออกแน่นอน
ใช่
แล้วผมคิดว่ามันควรจะมี gap แยกอยู่แล้วระหว่าง Air กับ Pro
กับโปรถูกต้อง
มันควรจะมีความแตกต่างอยู่แล้วอ่ะถ้าความสื่อของผมก็คือ Gen อ่ะ60 Air 90 แล้วก็
อืม
Pro 120
ครับ
ผมคิดว่าประมาณเนี้ยเพราะถ้า Air ใส่ 120 มานะโอ้โห Pro นี่ยับแล้วคนซื้อ
ใช่
Pro หลังหักแน่นอนใครจะเสียเงิน 40,000 เพื่อที่จะแบบไปเฉพาะแค่ 120 เฮิร์ตซ์อ่ะนึกออกปะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคือแอร์มันได้60 เฮิร์ตซ์ก็จริงนะแต่ว่ากับการมันก็กินทรัพยากรน้อยลงการใช้งานคุณก็ยาวขึ้น
ใช่
อีกมันผมก็มองว่ามันสมเหตุสมผลนะกับการที่คุณใส่ 60
ใช่แล้วมันเพียงพอแล้วอ่ะต่อการเอาไปใช้เรียนทำงานอ่ะ
ใช่มันพอ
ถ้าเกิดคุณไม่ได้ใช้ 120 มาก่อน
อืม
ใช้ 60 ก็โอเคอย่างผมอ่ะใช้ 120 มาก่อน
อืม
ผมไปใช้ Air 4อะตอนแรกผมก็รู้สึกแบบโอ้เฮียกระตุก
หงุดหงิด
แต่พอใช้ 60 นานๆอ่ะเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราโอเครับได้
หงุดหงิดใช่ใช่ ใช่ใช่
แล้วยิ่งด้วยความเป็น Air ขนาดผมใช้ Air 4 ใช่ปะก็ยังรู้สึกว่าเออมันก็ยังไม่มีกระตุกเลยนะลื่นๆปกติแล้วคิดดูว่าถ้าเป็น
ครับ อืม
Air 5 ที่มันเป็นชิป M แล้วอ่ะมันคือ performance มันแบบมันเหลือคือต่อให้ทำงานมีเดียก็ยังเหลือ
ใช่คืออะณปัจจุบันเนี่ยถ้าพูดกันตามตรงเลยนะ Air 4มันก็ยังคุ้มค่ากับการที่จะซื้อมาใช้อยู่ดีในราคามือสองถูกต้อง
ใช่มือสองราคาแม่งแบบ
มีงบอีกนิดนึงนะ Air 5คุณจะอยู่อีกยาวเลยครับ
ใช่ใช่คือตอนนี้ผมบอกเลยว่าก็ไม่แน่ใจว่า iPad รุ่นใหม่ออกมาแม่งมันจะขายอะไรอะเพราะว่าเทคโนโลยีผมว่าประมาณนี้มันเหลือเกินใช้แล้วอะ
ครับ
ยกเว้นว่าโอเคคุณเทคโนโลยีอาจจะเพิ่มนิดหน่อยแต่ราคาลดลงอะไรเงี้ยอาจจะต้องไปดูที่ราคาแต่ว่าคิดว่า
ครับ
Apple มันก็ไม่น่าจะมีขายถูกหรอก
ครับ Back to School ครับผมแนะนำเลยโปรนี้โคตรคุ้ม
เออมัน คือนั่นแหละคือถ้าเกิดว่าจะซื้อ iPad นะครับยังไงก็โครงการเนี่ยดีสุดละ
ดีสุดละ
แม่งได้ทั้งปากกาบางทีแม่งแบบไม่ได้ปากกาเป็น AirPods มาก็มี
AirPods ใช่เลือก AirPods ได้นะประมาณนั้นครับขออีกเรื่องนึงได้ไหมข้อที่ไม่ชอบ
อ่ะฮะ เอออ่ะข้อที่ไม่ชอบในตัว iPad
ไอเนี้ยกล้องมันอะที่อยู่ตรงเนี้ย
อ๋อเออใช่
แม่งโคตรจะไม่ชอบเลย
คือปกติอะครับโปร iPad อะเราจะชินว่ากล้องมันจะอยู่แนวนี้ใช่ไหม
บนใช่
แต่เนี้ยกล้องมันย้ายมาตรงข้างๆไว้ทุกคน เนี่ยดูในกล้องก็เห็นเนี่ยตรงเนี้ยตรงนิ้วชี้ผมอะ
อ่ะ มันเหมือนจะดีนะคุณแต่พอใช้จริงอะแอบหงุดหงิด
คือต้องบอกว่าเหตุผลที่ทางทีมคุกเขาบอกว่าคนใช้ iPad เนี่ยเขาใช้แนวนอนกัน
ครับผม อ่า
แล้วก็ video conference เนี่ยก็เป็นแนวนอนอยู่แล้วก็การที่มีกล้องตัวนี้ก็เหมือนกับเราใช้
อืม
MacBook Notebook มันก็จะได้ center ในการมอง แต่เขาก็ลืมไปว่า เฮ้ย ไอ้เหี้ย คนใช้ iPad เวลาถืออ่ะ
จดงานอะอย่างเงี้ยหรืออะไรอย่างเงี้ย
มันเสียพื้นที่ตรงนี้ไป
อืม
และเวลาเราถ้าเกิดกูอยากจะตั้งแนวตั้ง video call กล้องมาอยู่แนวข้างอ่ะกูก็แปลกอีก
ครับ อืม
ก็ไม่ใช่ทุกคนว่าจะใช้ iPad แนวนอนนะเว้ยแล้วพอมันเป็นแนวข้างงี้อ่ะแล้วพวกที่ใช้ปากกา
เฮ้ยเนี่ยเห็นไหมมันชนกันเลย
เออ
คือกล้องกับปากกาคือมันอยู่จุดเดียวกันเลย
อือฮึ
จุดชาร์จของปากกาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยแบบ
ก็ได้อย่างเสียอย่าง
ทำไมนะ ใช่
คือถ้าเกิดใครแบบไอ้เหี้ยกู video conference บ่อยประชุมบ่อยเหลือเกินก็อาจจะดี
แหละ
แต่ว่าถ้าคนจะใช้ปากกา
อืม
ใช้แนวตั้งก็อาจจะไปมอง iPad รุ่นเก่า
ใช่บางทีการใช้งานกล้องอย่างเงี้ยแอบรู้สึกเหมือนกันนะว่าแบบมันเหมือนจะตรงแต่ก็ไม่ตรงหรือเราไม่ชินไม่รู้เพราะว่าอย่างผมก็ผ่าน
อืม
Air 4กับ
อืม
ผ่าน iPad Pro
M1 อืม M1
M1 ก็ประมาณนั้นครับ
มีอะไรไหมที่ไม่ชอบในตัวนี้
กล้องนับไหมหมายถึงว่าไอ้คุณภาพกล้องอ่ะ
กล้องหลังเหรอ คุณภาพกล้องนี้กับ iPad คือเราคาดหวังไม่ได้อยู่แล้ว
คือ บางทีก็แอบยังรู้สึกอยู่ว่าคือยอมจ่ายเงินในหลัก30,000กว่า40,000แต่ว่ากลับกันได้กล้องคุณภาพค่อนข้างที่จะแบบขออีกนิดได้ไหมอ่ะ
<laughs>
ทั้งกล้องหน้าทั้งกล้องหลังเลยอ่ะอย่างน้อยกล้องหน้าไม่ได้ขอกล้องหลังได้ไหมที่แบบว่ามันไว้ใจได้มากกว่านี้
อืม
เออรู้สึกว่าการใช้งานมันไว้ใจไม่ได้
แต่เราก็เข้าใจนะว่าเรื่องกล้องอ่ะคือ iPad อ่ะมันจะมีสักกี่คนใช้กล้องหลัง iPad ในการทำงานอะ
คือผมแอบมองเรื่องนี้นะคุณทรงก็คืออย่างนักเรียนนักศึกษาเงี้ยคือบางจังหวะเขาก็ไม่ได้สะดวกหยิบมือถือขึ้นมาเพราะว่าเขายังจดอยู่แล้วเขาแบบ
ถ่ายกระดาน
อ่ะถ่ายกระดานถ่ายชีสแกนชีสอย่างเงี้ย
อืม
คือมันเป็นเรื่องที่แบบว่านักเรียนนักศึกษาเขาใช้กันนะคุณ
อืม
ผมก็เลยแบบอีกนิดนึงได้ไหมอ่ะ
รู้สึกกล้องเหมือนจะไม่ค่อยต่างกับตัว M
ตัวเก่าๆเลยใช่ใช่ใช่
ตัวเก่าๆเลยซ้ำนะ แล้วก็กล้องหน้าเอาจริงๆก็ไม่ได้ดีอ่ะ
ไม่ดีเลยดีกว่าคุณ
คือถึง จะแม้ว่าจะให้ Center Stage มา แต่แบบไอ้เหี้ยมันเทคโนโลยีเก่ามากแล้วอะแล้วก็โทนกล้องอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ความละเอียดของกล้องอะแม่งก็คือเก่ามากแล้วอะ
ใช่
มัน คือถ้าเทียบกันในปัจจุบันอะที่แบบว่า Android หรือแท็บอะมัน <laughs> โอ้โหเหี้ยเปิดนี่มาแล้ว
อ่ะคุณดูดิ
ไอ้เหี้ย
คือมันแบบ
เอาซะแม่งวุ้นอะเออคือมันคือกูจ่ายเงิน3-4 หมื่นนะเฮ้ยมึงควรที่จะแบบพัฒนากว่านี้หน่อยไหมอะถ้าเทียบกับคู่แข่งอะ
เออ เออก็ขออีกนิดนึงดีกว่า
เออถ้ากูจ่ายแพงขึ้นแต่ทำไมกูได้ใกล้เคียงกับรุ่นเก่าในเรื่องของกล้องก็ประมาณนี้ส่วนผมก็รู้สึกว่าสไลด์
ครับ
iPad ก็ที่ไม่ชอบก็จะมีแค่กล้องที่มีอยู่ข้างๆเหมือนกันแล้วก็
อืม
น่าจะเป็นในเรื่องของปากกากับหมายถึงว่าปากกากับตัวจอคือปากกามันก็มีรุ่นใหม่ออกมา
อือฮึ
แต่ผมว่ารู้สึกว่าดีไซน์เนี้ยมันก็อยู่มานานกับ iPad มากแล้วกับการที่แตะข้างๆหรือลูกเล่นหรือต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอาจริงถ้าเราเอา
อ่ะใช่
M4 อะ M1 M2 M3 M4 มาวางข้างกันอะคือแม่งเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะ
ใช่เหมือนเดิมเลย
เออมันเหมือนมันเปลี่ยนแค่นิดหน่อยอะ
แต่ทีเนี้ยมันยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่เราไม่สามารถพูดได้เต็มปากว่ามันดีหรือมันไม่ดีก็คือเรื่องการใช้ iPad Pro กับ Apple Pencil Pro
อ๋อ
อันนั้นอะเราอาจจะยัง confirm ไม่ได้ว่ามัน
ถ้าเรื่องนั้นน่ะเคยคือถ้าดูคลิปจากต่างประเทศอะคือมันจะเป็นเรื่องของความละเอียดในการใช้มากขึ้น
ขนาดไหน ครับ
จะเหมาะกับแค่ผู้ใช้บาง user เท่านั้นคนที่
อ่าใช่
วาดรูป
อืม
วาดรูปใช้ Procreate อะไรแบบเนี้ยเขาก็แต่ว่าเพื่อนผมอะที่เขาเป็นสายวาดอะเขาก็ไม่ได้ซื้อนะเขาก็ใช้ iPad กับ Apple Pencil Gen 2
ใช่
คือไอตัว Pro X นั่นอะคนใช้น้อยมาก
คือตอนเนี้ยผมยังรู้สึกเลยนะว่าตัว Pencil Pro อ่ะซื้อมาทำไมวะ
ใช่นั่นแหละ
<laughs> ตอนนี้ยังมีความคิดอยู่
ก็ขนาดคนวาดรูปอะไอ้แค่บางคนยังใช้ Apple Pencil 1 อยู่เลย
เออ
เออคือมันใช้แค่เนี้ยมันพอเว้ย
คือถ้ามีหนึ่งอ่ะไปสองอ่ะมันดีนะแต่ว่าถ้ามีสองแล้วมา Pro อ่ะอันเนี้ยยังรู้สึกว่าซื้อทำไม
ใช่เพราะแค่2ก็เพียงพอแล้ว
อยู่ พอสุดๆอืม
เออ คือผมก็คาดหวังนั่นแหละครับเรื่องของดีไซน์ใหม่ๆเรื่องของ innovation ใหม่ๆเพราะเรารู้สึกว่า iPad อ่ะมันอยู่แบบเนี้ยมาสักพักหนึ่งแล้วอ่ะทรงเนี้ย
กล้องสองผมหายด้วยนะ
มีกล้องเดียวเหรอ
กล้องเดียวดิคุณ
เอาแสดงว่าอันนี้ก็ LiDAR ดิ
ไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่ว่าถ้าจำไม่ผิดอ่ะอันเนี้ยเป็นตัว M4 อ่ะเป็นตัวที่เขาตัดจากสองกล้องเป็นเหลือหนึ่งกล้อง
อ๋อ
เขาตัดออกด้วยทำไมอีกแล้วตอนแรกอ่ะเหมือนจะมี 0.5 มั้ง
แล้วถ่าย ultra wide ได้ปะ
น่าจะตัด ultra wide ออกนี่แหละก็เลยเซ็งๆอยู่ว่าแบบตัดเยอะจังเลยเออ 0.5 หาย
เออว่ะ 0.5 หายว่ะเฮ้ยใช้ iPad ก็ไม่ต้องใช้ ultra wide หรอกเออ Apple เขาคิดมาแล้ว
ไม่ได้ ใช้ คือคุณอยากคิดแทน user ด
แล้วกล้องีซูมแม่งก็ไม่ได้แบบเป็นซูมแบบซูมดีด้วยนะ
เป็น digital zoom ก็
กี่ X
โหคุณก็เห็นอยู่
มันไม่ใช่ optical แหละเออมันเป็น digital zoom
ใช่แล้ว
แม่งเหมือนย้อนกลับไปใช้สมัย iPhone XR
หนึ่งมันแย่อยู่แล้วกดสองเมื่อไหร่ชิบหาย
เออก็นั่นแหละนะครับก็หวังว่าใน iPad Gen หน้าคงจะมีอะไรใหม่ๆมาแต่ก็คิดว่าก็คงจะผิดหวังเหมือนเดิมก็คงจะไปลุ้นที่ iPhone แทนว่าจะมีอะไรใหม่ๆหรือเปล่า
ก็สาธุครับผมก็หลังจากนี้ก็คือ M5 ไม่ว่าจะ iPad หรือโทรศัพท์ก็ช่างอะถ้ามันมาดีขึ้นก็พร้อมที่จะเปลี่ยน
ก็จริง
อืม
คือผมก็เตรียมหนทางไว้แล้วเตรียมเงินไว้แล้วว่าถ้า 17 iPhone ถ้ามันมาดีก็จะซื้อแล้วก็ iPad ผมก็เล็งๆไว้เพราะว่าคือ Air 4เนี่ยผมไปแอบลอยของแม่มาใช้
โอ้ย
ขนาด Air 4ยังไม่ค่อยได้ใช้เลยนะก็ยังรู้สึกว่า
แล้ว
Air 4ก็เพียงพอแล้ว
เออจริง
แต่อยากติดแกรมไง
โอ้ยอย่าเลย <laughs> ผมยังคิดอยู่เลยกลับไปใช้
อยากติดแกรม
Air 4ดีกว่า
ซื้อมาวันแรกลง Story IG
น่าจะได้ขายแล้ว
โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวในวันนี้ต้องบอกว่าอันนี้เป็นเพียงการใช้งานของมาร์คแล้วก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของพวกเราเท่านั้นนะครับ
ครับผม
บางคนอาจจะรู้สึกว่าถูกชะตาอาจจะชอบนะครับอันนี้ก็ความรู้สึกของแต่ละคนถ้าเกิดคุณชอบคุณอะไรอย่างนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอกันได้หรือว่าใครมีความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวฝากช่องทางติดตามมาร์คด้วยตอนนี้มาร์คทำอะไรยังไง
อ่า ครับ ครับ ครับผม ก็มาร์คอัสดังครับผมฝากช่อง TikTok กับ IG แล้วกันเดี๋ยวฝากคุณซ้งขึ้นให้
ได้เลยพ่อหนุ่มสกินแคร์
อืม ครับผม
ใครแบบโอ้โหอยากจะเรื่องดูแลตัวเองผิวพรรณนะฮะก็สามารถไปติดตามช่องมาร์คได้
ก็ลองมาดูกันได้ครับ
นะครับผมโอเคแล้วก็ฝากติดตาม
ครับผมฝากด้วยครับ
The t o l a x ข้างหลังด้วยนะครับก็มี TikTok เหมือนกันไลฟ์เกมนะตอนนี้ก็กำลังทำงานอย่างเต็มที่นะครับผมก็ไปติดตามชมกันได้นะครับโอเควันนี้ผม3คนก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีคร
ครับผม สลบ <laughs> สวัสดีครัับ
บ